ไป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  โดย รถงามจ้ะบ่ <laughs> ของเพิ่นลูก ไอ้ผู้ของเจ้าจอดอยู่ผู้ ของแขกเห็นรถคันสีแดงขาวนี่บ่ได้ได้ คือรถเพิ่น ว่าแต่รถงามเพิ่น พี่ไปทางพี่ลูก เอาพี่ก่อน อย่าจกปากลูกหล่ะ อย่าจกปาก กราบสบายดีเด้อ สวัสดีเด้อ มาลุงเด้อ พาตีหนึ่งมาซื้อของมักก่อน เอาของโปรดเพิ่นก่อน
ยังมันมีสี่โต มันบอกแต่สาม
เห็นบ่ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เพราะว่ามืด ฝน ฝนสิตก เอาหยังลูก เอาได้ ปาท่องโก๋ ยับออกมา เอาให้แน่ 10,000 ไปเบิ่งกุ้งปะ ไป ใจ สิเอาตัวใด มากับลูกชายสองคนเก่า เฮ็ดของคนละเจ้าบ่เอา มาเบิ่งกุ้งฮ้านนี้ก่อน เพราะว่ามันงามเนาะ ซื้อก่อน ให้เพิ่นซื้อก่อน โดย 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 ให้เพิ่นซื้อก่อน กะสิบ่ได้ซื้อหยังหลายดอก ป้าลุงเอ้ย มาซื้อแต่กุ้งกับปลาหมึกเพิ่นนี่แหละ
อันวิดีโอคอลบ่ได้ ได้แต่โทรธรรมดา
แต่แม่งแม่เลือกให้ไหม เจ้าสิเลือกเองบ่
เอาให้ขอ 50
เจ้าสิเลือกเองบ่ นี่ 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 เอาใส่ หนีบเอาเลยลูก เอาโตยำๆ เลยลูก เบิ่งแม่สิหนีบเห็นไหม โอ้ย เอาโตใหญ่ๆ หั่น
ตัวใดเอ่ย
ยามใดสิแล้ว
30,000 ตัวนี้
ให้เพิ่นเลือกเอง
ตัวนี้เอาโลบ่หรือเอาส่ำนี้ อันบ่ฮอดโล
อ่าน
แม่เบอร์ 2 เอาขาย
ให้เลือกเองเลย นี่ตัวขาวๆ ลูก เอาตัวซื่อๆ นะลูก ตัวเพิ่นนอนซื่อๆ นะ
บ่ ก็สามสี่
กุ้งเรางามเลย
ใหญ่นะ
เลือกใช่เลย
300,000
เอาตัวใหญ่ๆ เลย พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ลูก ฮอดโลแล้วจ้ะ
ยังบ่ฮอดดอก
บ่ เอาโลหนึ่งอะ
เอาอีกเครื่องหนึ่ง ไอ้เครื่องหนึ่งอะ
ฉีกเองเลย พอแล้วลูกเอ้ยให้เพิ่นสั่งมึงก่อน พอมันหลายเลย โดยโดย
กุ้งในโลเท่าใด
โดยโดยพอแล้วเอาไว้ไม่นะลูกเอ้ย โดย
ปลาหมึกน้อย
เออปลาหมึกน้อยก็ให้เพิ่นเอาก่อน เอาตูยำๆหัน อยากบ่ตูงามๆนะ ใส่เบิ่ง หนีบทีละโตล่ะลูกเอ้ย อยากได้ปลาหมึกน้อย ปกติเพิ่นสิเอาปลาหมึกใหญ่ แต่มื้อนี้เอาปลาหมึกน้อย นี่เพิ่นเอามาใหม่น่ะงามจังพี่น้อง ก็หนีบเอา ตัวบ่งามก็หนีบออกเลย เพิ่นหนีบตัวดำๆใส่เปื่อยๆเลยปะลุงเอ้ย พี่ลูกมาเอาพี่ตัวงามๆพี่ นี่งามใช่ไหม นี่เพิ่นเอาขึ้นมาเลย
จังเดีย
ให้เพิ่นเลือกก่อนปะลุงเอ้ย
แม่แม่แม่
เอาเพิ่นเลือก พอแล้วบ่
แม่แม่แข็ง
พอน้ำแข็งใส่ก็ให้เพิ่นไปบัดนี้
ห้าแม่เอาเล็ก
พอแล้วลูกไปซื้ออย่างอื่นเด้
ที่น่ารักผ้าบ่
โดย ห่านเราขายดีเด้
บ่เอากุ้งเอาหอยแก้งเอา
ขายดีห่านเรา เพราะว่าของเรามันงามสดนะ
จะซื้อ2 โลเลยเนาะพอแล้วเนาะ มันเออของแก้วเนาะ อ่ะพ่อก็
แม่น <laughs> ไปให้เพิ่นย่างมานี่ว่าแม่หิวเครื่อง ไปเบิ่งหลายอยากได้หยังลูก ไป เมื่อบ่ ไปซื้อน้ำก็ไปพุ่นแล้วเลาะไปทาง ไปเอาของไปไว้รถก่อนปะแม่นักปะ เครื่องไปไว้รถก่อน เดี๋ยวฝนสิตกห้ำเขาอะไรนี่ มาพี่มาพี่มาพี่ เห็นกระท่วงอีกแล้วบรรลุงไงรถอันเนี้ย คันขาวแดงไง คือรถคือรถไผ ไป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 รถเพิ่นลูกเอ้ยรถเพิ่น พี่ไปทางพี่ ป้าฝนที่ตกห้ำแล้วหำเอ้ย ไปไปไป ฝนตกห้ำแล้วหันเมื่อฮอดบ้านบ่นี่จับมือแม่พี่
บ่ บ่บ่บ่เมื่อ
ไม่ต้องเอาหลายเด้อนี่เด้อยืนหมดเด้อเด้อ
บ่
บ่ได้ซื้อหอยกับปลาหมึกกุ้งให้เจ้าได้เด้
ทำทำทำ
แต่เรายิ้มเราเคยเห็นเฮานะ นี่แม่ตู่นะแม่ป้านะ เรายิ้มนะ เรายิ้มเอ็น หลายอยู่ ฝุ่นสิห้ำเนี่ยไปเมื่อไป แล้วไปกินรถไป กินน้ำ รถนะ ยังมืด ฝนตกห้ำแล้ว เอาก็สิได้ก็ไปก่อน เมือก่อน บ่ลุงเอ้ย บัดนี้ไปแวะเอาเค้กก่อนเนาะ จักสิเมือฮอดไสแล้วนะ เบิ่งมืด ฟ้ามืด ฝนคือฝนสิตกซ้ำ เค้กเฮาก็สิบ่ได้เอาก้อนใหญ่ดอกเนาะ เอาก้อนน้อยๆ เพราะว่าอยู่กันสองคนแม่ลูก เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยากให้เป่าซื่อเนาะ เพราะว่าสาวรัศมีว่าบ่เคยเป่าหั้นนะ เพิ่นก็อยากให้เป่าครั้งหนึ่งในชีวิตเพิ่นว่า แต่เฮาบอกว่าบ่เป็นหยัง แต่เพิ่นก็อยากให้เป่า ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นบอกเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อเอื้อยเด้อเนาะ ที่เพิ่นยังเห็นมื้อสำคัญของเฮา ถึงแม้นเพิ่นบ่ได้เป็นคนในครอบครัวเฮาก็ เพิ่นก็ยังเห็นมื้อสำคัญหั้นนะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ดีใจสาวรัศมีนี่กันเนาะ เพราะว่าบ่เคยได้เป่าเค้กหั้นนะ ก็สิได้เป่าแบบว่ามื้อนี้เป็นครั้งแรก ก็รู้สึกดีใจเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นแชทมาบอก ก็แชทนำเพิ่นแน่ แล้วก็น้ำตาก็ไหลเนาะ แบบว่ามันดีใจหั้นนะ น้ำตาไหลแบบมันตื่นเต้นหั้นนะ อย่างน้อยเพิ่นก็จักสิว่าแนวใด เพิ่นบ่ได้แม่นแบบคนใกล้ชิด หรือว่าคนในอันครอบครัวเฮา แต่เพิ่นก็ยังฮัก แล้วก็เมตตาเฮาหั้นนะ เพิ่นก็ยังเห็นมื้อสำคัญของเฮาหั้นนะ แล้วก็ดีใจ เพิ่นก็อยากให้เป่า ถึงแม่นพ่อบ่อยู่ก็เป่าสองคนกับลูกก็ได้ เพิ่นว่า ขอบมกขอบใจหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ น้องก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเนาะ มีแต่คำอวยชัยอวยพรแหละ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ ก็สิได้พาตีหนึ่งไปเบิ่งเค้กก่อน เพราะว่ามืดฝนเลย โดย ตัดภาพมาก็มาฮอดเค้ก ร้านเค้กแล้วบ่ลุงเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิให้ลูกชายเลือก บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาก้อนใด แต่บ่ได้เอาก้อนใหญ่ดอก เอาก้อนน้อยๆ เนาะ โดย โดย ก้อนใด ก้อนใด ก้อนนี้บ่ เพิ่นมักสตรอเบอรี่นี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เอาก้อนนี้อ้าย ก้อนไหนบอกอ้ายดู นี่อยู่แม่นก็มีเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาก้อนใหญ่หั้นนะ เอาเมือเป่าซื่อๆ แล้วก็บ่ได้เลือกหน้า เอื้อยเพิ่นอยากให้เอาหน้าปลาโลมาเนาะ แต่ว่ามันบ่มี ทีหนึ่งเลยเลือกเป็นหน้าครีม แต่ว่ามันมีหยังบลูเบอร์รี่บ่ เพิ่นมักกินนะ โดย ได้มาแล้วปะลุงเอ้ย ตีหนึ่งให้แม่เอาอัน จะลุยใส่ผมน้ำมัน หรือว่าหมวกนะ ขอบใจจ้ะ ปะลูกหลานปะ เอาไว้ผลที่โต๊ะไอ้ไว้ เอาใส่ตะกร้าอีกแล้วเนาะ มันบ่เตะบ่หับ ไปสิได้พาตีหนึ่งเมื่อแล้วบ่ลุงเอ้ยแบบนี้ ใส่ตะกร้าเนาะ พอดีมากับตีหนึ่งบ่มีไฟหิวให้เอาแต่ใส่ตะกร้าเฮาก็สิคอยเมื่อ ปะลูกหลานปะ มาไว้ นับมึงดูไปเบิ่งดูอ้ายนะอ้ายรถชนบ่ บ่อ้ายมันยิบเพ ครบบ่ เท่าไดจ้ะ
700,000
ยิบแล้วเลย เบิ่งกำลังสิเมื่อบ่ลุงเอ้ย พอดีมาสุกศาลาพอดีผ่านพอดีพอลุงเพิ่นโทรหาว่าเงินบ่พอพาอ้ายมายิบว่ะอ้าย รถชนกัน จักชนอยู่สิได้จักยิบอย่างแน่นะเพิ่นยิบแล้วเลย ดีแต่ว่าคนบ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นไปลิ้นตามภาษาวัยรุ่นเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ขับรถก็ค่อนข้างไวแน่อ้ายก็ แต่ผู้กรณีบ่เป็นหยัง บาดเจ็บแต่เพิ่นยิบว่า18เข็ม เบิ่งอ้ายด้วย โอเคลงไปเบิ่งอ้ายไหม อ้ายเป็นอะไร เบิ่งอ้ายดูกำลังสิเมื่อ ดีแท้พานถามอ้ายได้เจ็บบ่ฮะ
เอาแต่สามยกออกมา
อย่างเมื่อมันฉีกบ่อ้ายเจ็บ มันชุดผ่าตีนนะ
ขึ้นฮอดที่เลยเออกระดูก เนาะ คุมเอ็นเลย
หอดแต่ผ่าตีนบ่
เออคุมเอ็นเลย
พอดีคุมเอ็นเลยฮันยิบได้18เข็ม
บ่
สั้นในสั้นนอกมันก็เลยแพงยิบสองชั้นเจ้าเห็นเอาหูแผลถูเห็นนี่นะเคยเห็นอยู่คนเจ็บแต่ว่ามัน
เอ อ เป็นตาย้านเลยดิ
อันเหยืองวะ เลือดทำบหลายแต่ว่ามันออกไปเลยเนี่ย
บ่ เลือดออกไปเลยดิ
นั่นแหละ
ไปเมื่อไปคนต้องห้ามนะไป
บาทเราก็กว้างกว้างเลือก
บ่ ทางกายเพิ่นบ่ได้เป็นหยังแล้ววะ
ถ้าเรามีวันเจ็บมีแต่ในตีนในเสือ
บ่
สักยาให้สองเข็ม
อ๋อ
แต่นักน้ำยิบนี่แหละ
ไปอ้ายย่างบ่ได้เลยจุงอ้ายได้ไหม บ่ แล้วบอกแล้วไอ้ซิ่งอย่าซิ่ง เห็นบ่
บ่ให้บาดถึงน้ำเด้อ
เออ <laughs> ยังบ่ได้ยิบไป18เข็ม <laughs> เห็นบ่พอลุงอุ้มอ้ายนะ ดีแต่ว่าเฮากำลังสิเมื่อบ่ลุงเอ้ย
ง่ายขึ้นรถกันนะ
เมื่อพอลุงบ่ ไป ย่านได้เห็นบ่ ไปบ่เป็นบาดนี้ เรียบร้อย
ไปบ่ได้
อ้ายไปบ่ได้ จูบอ้ายไปขี้เด้อ อ้ายอยู่บ่
บ่
โอ้ ไคแต่ยัง แต่ก็หนักอยู่ หยิบไป 18 เข็ม เพราะว่ามันฉีก มันบาดขึ้นฮอดจอมข้องเลยเนาะ โอ้ ฝนก็สิมาเลย ไป เมือต่อปะลุงเอ้ย เห็นบ่ ตอนน้าสาวออกมาหรือว่าสาวรัศมีออกมา เพิ่นยังอยู่เฮือนอยู่ได้ เพิ่นยังบ่ได้ไปสิได้ พอออกมาขากลับมาว่าพ่อลุงรถชน รถบ่ได้เป็นหยังบ่สะลุน
เบรกมันได้ มุนเบรกมันได้
บ่ ไปเมือ เมือยามฝนตกปะ โอ้ ยังดีแต่มาฮอดเฮือนปะลุงเอ้ย โอ้ มืดมาเลยเนาะ พอดีกะแวะเอาเงินให้อ้ายคือว่าแหละ ดีสาวรัศมีเลยมาหน่อยหนึ่งแล้ว รถพอดีเพิ่นโทรไป ก็แวะเงินให้เพิ่น รถชนกันว่ะ เอาชนกับคนในบ้านนี่แหละ ต่างคนต่างแล่นไว แต่มันสิเป็นโค้ง มีเฮือนมีป่าไม้บังสิเด้ อันพ่อลุงว่านะ เด้ เครื่องเฮากะซื้อมาก็ได้อย่างละโล กุ้งโล หมึกโล หอยโล เอาไปแช่ก่อนปะลุงเอ้ย โอ้ เดี๋ยวก็แช่ไว้ให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวลงไปเบิ่งอ้ายก่อน เพิ่นก็ไปเบิ่งอ้ายเลย ตี 1 กะแล่นไปนำอ้ายเลย ถ้าว่าฝนบ่ตกเนาะ หรือว่าแนวใดกะ เดี๋ยวสิย่างกุ้งให้เพิ่น ถ้าว่าฝนตกเฮาก็สินึ่งเอา ว่าย่านบ่รอดดอก อันนี้เค้กเฮาก็จะว่าละลายแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่ำจักหน่อยก่อนสิเป่าเอื้อย เพิ่นว่าบัดเป่าเค้กโทรมาหาเอื้อยแหน่เด้อ เพิ่นว่า ถ้าว่าเป่ากันสองคนนะ เพิ่นว่า โทรมาหาเอื้อยแหน่ เพิ่นว่า เอาเข้าไว้ก่อน มา ตัดภาพมาทางนี้ก่อนปะลุงเอ้ย เดี๋ยวว่าสิไปเบิ่งอ้าย สิขอจบคลิปก่อน เพราะว่าย่านฟ้ามันดังอะ ฟ้าดังแล้วก็มันแบบ มันมืดพ้นหั้นนะ เดี๋ยวก็สิไปนำตี 1 พอดีว่าตี 1 ไปแล้วแหละนำอ้าย แต่ว่าพ่อลุงเพิ่นไปเอารถชนอยู่ท้ายบ้านพุ้นเนาะ ทางลัดไปบ้านโคกใหญ่พุ้นแหละ แต่มันเป็นทางไปทุ่งพุ้น ก่อนอื่นก็สวัสดีเด้อพ่อลุงเด้อ ตี 1 ก็ไปนำอ้ายเลย ไปเบิ่งอ้าย พอดีเพิ่นก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ มันเป็นวัง นี่ วังอะไรเพิ่นสิเอิ้นวังจอมข้อง หรือว่าวังโกโปนี่แหละ อยู่ผาตีนนี่แหละ มันไถแล้วมันเถิก มันเถิกขึ้นไปเลย มันเถิกขึ้นไปเสีย มันเถิกมาพี้เลยไป ยาวประมาณคืบปลายเพิ่นว่า เห็นหมอเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าตอนสาวรัศมีไปเพิ่นก็หยิบแล้วแล้วแหละ ก็พอดีเฮาก็มาแต่ตลาด ก็เลยแวะเอาเงินให้เพิ่น ยังดีแต่ว่าผ่านหมอ ไกลเนาะผ่านมาได้ประมาณ โลนึงนี่แหละพอดี อ้ายเพิ่นก็โทรไปพอลุงเพิ่นก็โทรไปเพิ่นก็บอกว่าเอาเงินมาให้ในเด้อว่ะเงินหยังวะสาวรัศมีถามเพิ่นว่าซี่นะเพิ่นจึงบอกว่ารถล้มเนาะเพิ่นย้านเด้ย่านสาวรัศมีเว้าปกติสาวรัศมีสิเว้าเพิ่นเวลาไปหันไปนี่นะเพิ่นมักขับรถไว แล้วก็สิบอกเพิ่นหั้นแหละแล้วเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาเว้าเฮาหยังหั้นนะและพอเป็นแบบนี้แหละ พอเป็นแบบนี้มาหั้นนะแล้วมาเอาเงินนำน้าสาวและยันน้าสาวเว้า แบบพอลุงเพิ่นก็คือว่าแหละเพิ่นถือเงินไปมันบ่พอเนาะ แต่เฮาก็ซอยซ้ำที่เฮาซอยได้เนาะซอยๆกันไป แต่ พอลุงแม่ป้าเพิ่นก็ซอยเฮาเนาะตอนเฮาบ่อยู่เพิ่นก็เลี้ยงตีหนึงแล้วก็เบิ่งงัวเบิ่งหยังให้เฮาเนาะเฮาก็บ่ได้มีดอกแต่ว่าซอยเพิ่นเนาะ ยามเพิ่นได้เพิ่นก็ให้ ก็รอเบิ่งตอนแลงเด้อพ่อลุงเด้อสารสิมีสิเป่าเค้กเป่าเค้กเป็นครั้งแรกเนาะครั้งแรกในชีวิตว่าสิเป็นแนวใดก็ ตัวเองชื่อเองเด้อที่แรกเอื้อยเพิ่นก็เว้าคือสารสมีเว้าในคลิปก่อนนั่นแหละเพิ่นอยากให้บาตูนนะเซอร์ไพรส์เพิ่นว่าเพราะว่าเฮาบ่เคยเป่าเค้กนะ ว่าความคิดเพิ่นนะเพิ่นวางแผนไว้เพิ่นว่าสิให้บาตูนเพิ่นเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันก็บ่เป็นคือคิดเนาะแต่มันก็บ่เป็นหยังอย่างน้อยเพิ่นก็ยังให้เฮาย้อนหลังเพิ่นตั้งใจอยากให้แล้วเพิ่นก็ว่าสิแหละตั้งใจว่าสิเซอร์ไพรส์หั้นนะ เพิ่นก็ แต่ก็บ่ได้ดัง แบบที่เพิ่นตั้งใจไว้เพิ่นก็เลยได้มาเฉลยก็บอกสรสมีเมื่อคืนนี้แหละเพิ่นก็แชทมาบอก ว่าเพิ่นก็แชทที่แรกเพิ่นก็แชทมาถามเนาะว่าวันเกิดได้จัดหยังอยู่บ่ได้เป่าเค้กเป่าหยังอยู่บ่เพิ่นว่าคือบ่เห็นลงคลิปนะสรสมีก็ตอบเพิ่นว่าบ่ได้จัดบ่ได้เป่าหยังเลยแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังว่าอยู่กับลูกสองคนว่าสิแหละเพิ่นก็ฮู้แล้วแหละเฮาเว้าแบบนี้เนาะเพิ่นก็เลยบอกมาว่าเพิ่นนะให้ตุนซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์เพิ่นโอนเงินมาให้เพิ่นว่าสิแหละ แต่ก็คือว่าแหละ ก็บ่อยากเว้าไปหลายเนาะเดี๋ยวก็สิ เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าบ่ได้เซอร์ไพรส์ก็ ให้ตัวเองไปซื้อเองมาเป่าเองเป่ากับลูกสองคนก็ได้เพิ่นว่าสิอย่างน้อยมันก็ยังเป็นเดือนเกิดเฮาอยู่เพิ่นว่า แต่ในใจเพิ่นก็อยากให้เซอร์ไพรส์แล้วก็ไปซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้อหอยมากินแบบครอบครัวหั้นนะอยากเห็นแบบภาพครอบครัว โดนๆจังสิได้เห็นเทื่อหนึ่ง แต่มันก็บ่เป็นคือเอื้อยเราคิดเนาะสารสมีก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ เพราะว่าก็คือเห็นหั้นแหละเนาะคือ FC เห็นหั้นแหละเพิ่นก็บ่ได้คอยอยู่แบบคือประธานเพิ่นก็ มามื้อสองมื้อเพิ่นก็ไปหั้นนะแบบบ่ได้อยู่แบบ โดนๆไปสิเพิ่นก็ไปเก็บงานเก็บการเพิ่น นี่ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาอีกเนาะสาวรัศมีก็สิได้เป่าเค้กกับ ตีหนึ่งแล้วก็แม่ป้าน่ะสิมาเบิ่งอ้ายเนาะถ้าว่าอ้ายบ่เกิดอุบัติเหตุก็สิได้เป่ากันสองคนสองคนแม่ลูกแต่อันนี้อ้ายเพิ่นรถชนกัน หรือว่าเกิดอุบัติเหตุก็ไปหยิบอยู่สุขศาลาหั่นแหละ ก็พ่อลุงก็สิไปนอนนาแล้วก็แม่ป้าก็สิมาเผาอ้ายเพราะว่าเพิ่นยังย่างบ่ได้เนาะมันเป็นแผลลึกแล้วก็แผลใน มันลึกแบบมันเห็นฮอดเส้นเอ็นนะนะหมอเพิ่นก็ยังย่าน หมอผู้หยิบเพิ่นก็ย่านเพิ่นว่าเห็นฮอดกระดูกเห็นฮอดเอ็นนะนะ หมอเพิ่นว่านะ ก็สิได้เป่ากันสองสามคนนี่แหละรอลุ้นนำกันปะลุงเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนจังใดก็ฝากเด้อปะลุงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเนาะที่สำคัญก็เขามาเป็นกำลังใจให้แน่จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเอ้ยใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยที่ส่งเงินมาให้ซื้อกุ้งแล้วก็ ปลาหมึกแล้วก็หอยเนาะแล้วก็เค้กน้ำย้อนหลังก็ขอบอกขอบใจหลายๆขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ค้าขายง่ายมือหยังก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเนาะ รอเบิ่งตอนแลงเดี๋ยวสารสมีถ้าว่าฝนบ่ตกหรือว่าจังใดก็สิอาจสิได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮาก็ครั้งแรกอาจบ่แน่เนาะอาจสิมีแบบน้ำตาไหลหรือว่าแบบ <laughs> น้ำตาซึมหั้นนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของสารสมีถึงว่าบ่แม่น บ่ได้ถึกเซอร์ไพรส์ก็แบบ คิดเห็นนะคิดเห็นแบบ อย่างน้อยเพิ่นก็ยังรู้จักว่า มื้อสำคัญของเฮาหั้นนะขณะเพิ่นบ่ได้อยู่แบบอยู่นำเฮาหรือว่าครอบครัวเฮาก็เพิ่นก็ยังแบบฮักแล้วก็เอ็นดูหั้นนะคือน้องคือนุ่ง ก็รอเบิ่งนำกันบ่ลุงเอ้ยว่าสิเป็นแนวใดก็ครั้งแรกเลยแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวจบคลิปก่อนแล้วก็สิไปนำตีหนึ่งพุ่นแหละแล้วพอลุงก็สิไปเอารถ ได้ก็ บุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีและสวัสดีเด้อผลก็สิมาแล้วปะลุงเอ้ย น้ำตามากับผลแน่ๆเลยมาแดงนี่ไปเลยเด้อ